สวัสดีครับพบกับจ่าพาจกครับ นี่ก็อยู่กับเจ้า เอส เค สองร้อยขีดสิบครับ พนักงานลา ก็เป็นเหตุจำเป็นที่ต้องเท่าแก่ต้องขึ้นขับแล้วครับ แต่ก็ยังขับไม่คล่องเท่าไหร่ครับ ห่างหายไปนาน เป็นงานง่ายๆครับก็เลยขึ้นขับ แค่ตักดินเลน ทิ้งข้างๆนี่แหละครับ นู่นอีกสองคันก็จะเป็นเจ้าหนุ่มสายจกกับเจ้าก๊อฟครับ ขึ้น เอส เค สองร้อย Super เอ็กซ์ เอ็ม ครับ นี่จ่าก็ไม่ได้ขับมานานมาก วันหยุดยาวก็ไม่ได้ไปเที่ยวไหนแล้วครับ ไม่รู้ตักเลนเข้าหาตัวเองมากเกินไปหรือเปล่า โคลนเยอะครับ ถือว่าพัฒนาฝีมือตัวเองไปก่อนแล้วกัน งานแมคโครเป็นงานที่ถือว่าเงินเดือนแพงนะครับ สตาร์ทเริ่มต้นอย่างน้อยก็มี หมื่นแปด สองหมื่น ครับ ท่านใดน้องๆที่อยากเรียนรู้ประสบการณ์ตรงนี้มาได้นะครับ มาเป็น oiler ของคนขับจ่าพาจกก็ได้นะครับ ฝีมือหน่อยขึ้นมาหน่อยก็เรียนรู้หาประสบการณ์ เงินเดือนอย่างน้อยคนที่เก่งๆจริงๆอ่ะหลักสามหมื่นก็มีนะครับ ทำงานในห้องแอร์ขับรถคันละสี่ล้าน มันต้องใช้สมาธิ มันต้องบางทีจะพูดด้วย control ด้วย ผมก็ยังไม่เก่งขนาดนั้นนะครับ เป็นเจ้าของแต่ก็ยังไม่สามารถว่าที่จะขับได้เก่งเหมือนคนอื่นเขาครับ บางคนเขาเก่งเขายอมรับฝีมือนะครับ รถแมคโคร สติปัญญาแขนขวาซ้ายขวาเข้าหน้าออกหลัง คนเป็นก็จะบอกโอ้ขับแค่นี้ แต่ถ้าเกิดคนไม่เป็นนี่ก็ถือว่ายากนะครับ ที่จะ control swing arm ดึงเข้าหาตัวเองบางคนบอกโยกออกไว้รอมันจะได้ไม่เปลืองน้ำมัน บางทีคนเก่งเขาก็ทำได้ แล้วก็อันตรายด้วยครับรถแมคโคร บางทีคนอยู่ข้างหลังเนี่ยบางทีคนขับแมคโครไม่สามารถมองเห็นได้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาใครจะเข้าไปดูแมคโครอย่าเข้าไปอยู่ด้านหลังนะครับ อันตราย คนทำงานเขา บางรุ่นรุ่นเก่าๆอ่ะมันไม่มีกล้องมองหลังหรอกครับ บางทีสวิงไปอย่างเงี้ยมองไม่เห็นอันตรายครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดดูอย่าอย่าไปอยู่หลังรถนะครับ ให้อยู่ข้างๆ ล้นมาแล้วครับ ล้นก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยๆตักออกเอาดีกว่ารถจอดแล้วปล่อยล้นครับ น้องๆท่านใดกำลังหางานอยู่หรือว่า มีความสนใจด้านนี้นะครับด้านขับแมคโคร มาหาจ่าพาจกได้เลยครับเดี๋ยวจ่าพาจกจะปั้นเอง พอเก่งแล้วก็อยากอยู่กับจ่าพาจกอยากอยู่กับพี่จ่าก็ค่อยอยู่ก็ได้ครับไม่เป็นไร ตอนนี้ก็ถือว่ามาเรียนรู้ เพราะมันยังไม่มีโรงเรียนสอนขับรถแมคโครนะครับ จ่าพาจกก็เรียนรู้จากประสบการณ์เอาครับ ถามพี่ๆเขาบ้าง control บ่อยๆ ก็ ก็ยังไม่เก่งแต่ก็สามารถทำงานได้เหมือนเดิมครับ ดีกว่ารถจอดงานก็ยิ่งเร่ง หน้างานตรงนี้ก็อยู่ที่ อ่าตำบลหนองบัวครับ อำเภอเวียงคุกเอ้ยหรือว่าหรือว่าตำบลเวียงคุก น่าจะตำบล ตำบลหรืออำเภอจังหวัดหนองคายครับติดอยู่ริมโขงเลยครับ มีงานลอกเลนของประปาส่วนภูมิภาคครับ เนี่ยบางคน พี่เขาก็บอกเวลาสวิงมาก็ดึงบูมเข้าด้วยเวลามาถึงมันก็จะได้เร็ว มันก็จะได้จ้วงเอาจ้วงเอา ภาษาอีสานจวงเลยครับพี่น้อง เล่นตมกันจ้ามือเนี่ย เล่นตมแม่นๆไปอาบน้ำหอมๆ ผู้ใดสนใจตามมาเด้อหนองคายครับ หมวยรู้หมวยเอาตายเนี่ย หยอกเฉยๆนะครับหมวย โอ้ยเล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 ย มันไหลเข้ามาแล้ว จงออกไปซะเจ้าขี้เลน บางคนถามเฮ็ดงานยังละลูก ลูกตอบโอ้ยเฮ็ดงานในห้องแอร์พู้นแล้วแม่ ห้องแอร์จังใดเงินเดือนดีบ่ อู้เงินเดือนดีแล้วสองหมื่นสามหมื่น ขับรถคันละสามล้านสี่ล้านนี่แหละครับ ขับรถแมคโครนี่แหละ รถราคามือหนึ่งของโกบิโก้รุ่นสิบตัวนี้อยู่ที่สี่ล้าน หนึ่งแสนนะครับ สวิงขัดขัดหายหายก็ไม่เป็นไรครับ ยังไม่เก่ง แต่ก็พอขับได้ครับ วันหยุดของฉันอยู่ที่ไหน อิจฉาคนได้หยุดยาวได้เที่ยวได้แคมปิ้ง เสียก๊อฟมันขุดมันจ้วงเอาจ้วงเอานู่นนะครับ น้ำมันถลายมาหาผมแล้วเนี่ย มีแต่ขี้เลนนั่นนะครับ ช้าหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไร เพราะไม่ได้ไม่ได้เร่งเครื่อง เสียงไม่ได้เร่งเครื่องสุดครับ ถ้าเกิดจอดนี้ก็คือ รถแมคโครคันหนึ่งสามารถทำเงินได้เป็นหมื่นสองหมื่นนะครับต่อวัน แต่ถ้าเกิด รถจอดนี้ก็ แย่อยู่หน่อยนะครับ เนี่ย control ไม่ได้ดั่งใจ เพราะความเคยชินมันยังไม่มีครับ ท่านใดมีวิชาสอนหน่อยนะครับ คอมเมนต์บอกจ่าหน่อย จ่าก็งูงูปลาปลาไปเนี่ยแหละครับ โอเคครับ เดี๋ยวจ่าทำงานก่อนนะครับ ยังไงก็กด ฝากกดติดตาม ช่องจ่าพาจกหน่อยนะครับ หรือน้องๆคนไหน สนใจที่จะเรียนรู้การขับรถแมคโครก็ คอมเมนต์เข้ามาในคลิปได้ครับ หรือจะทักส่วนตัวเข้ามาในเพจจ่าพาจกก็ได้นะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามให้กำลังใจจ่าพาจกหน่อยนะครับ เดี๋ยวจ่าขอลุยงานกันครับ โม้มานานแล้วสิบกว่านาที Control ยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ครับ ยากอยู่นะ ไม่ใช่ว่าไม่ยากนะครับแมคโครสัมผัส ว่าจะวางก็เห็นหน้าจ่าสักหน่อย หน้าตาจ่าพาจกเป็นไง นี่แหละครับ จ่าพาจกลูกอีสานแท้ๆ Control มันยังไม่คล่องมือครับ ไม่ได้ขับมานาน โอเคครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดถูกใจเพจจ่าพาจกหน่อยนะครับ เดี๋ยวขอทำงานก่อนครับ เสี่ยก๊อฟเขา คว้านดินมาเต็มหน้าผมแล้ว เดี๋ยวจะบ่นเอา ก๊อฟ fucking hero โอ้ยล้นแล้วล้นแล้วล้นแล้ว โอเคครับ สวัสดีครับ